ผลการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast ระดับใหญ่วันนี้เป็นที่น่าพอใจเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยครบแล้วทั้ง 3 ระดับนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการทดสอบแจ้งเตือนภัยระดับใหญ่ใน 5 พื้นที่จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ พระนครศรีอยุธยา อุดรธานี นครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานครค่ะ โดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทดสอบและพื้นที่ใกล้เคียง นอกเขตพื้นที่เป้าหมายในรัศมี 1-3 กิโลเมตร ก็ได้รับเสียงเตือนจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบนหน้าจอโดยอัตโนมัตินะคะ โดยผลการทดสอบวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจเตือนภัยรวดเร็ว ซึ่งหลังจากนี้ทางปภ.เองก็เตรียมดำเนินการทดสอบระบบระดับประเทศพร้อมกันในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจในระบบแจ้งเตือนภัยของประเทศไทย ที่สามารถแจ้งเตือนถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างทั่วถึง ประชาชนสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง และอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที ซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากสาธารณภัยและเหตุฉุกเฉินได้อย่างมหาศาล